ให้จุกให้หอมให้ลวงให้ดม แดนเซอร์
ไปมาวันที่5นะ
ใช่
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ เราจะมาขึ้นเรือ
สวัสดีจ้าทุกคน
ชีวิตมานี่ สวัสดีคร
แม่ธรรมัดา
บ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พร้อมยังนี่ พร้อมนานแล้วดิรอพ่อสิ
ยาว
เข้าไปงานมาไงลูก
คือปลาลิมันเนี่ย
อุ้ย หันกล้องหน้ามาเลย
ไม่ได้ไรอันนี้ไม่ได้ไร
มาหอดแล้วพี่น้อง
บรรยากาศครับ
บริงานมือนี่เด้อวันที่หาเด้อ อันเอฟซีเมนหลายแห้งว่ามือนี่บอสนะพี่น้อง
เย้จะได้ล่องเรือแล้ว
อันที่โบ๊ทเป็นภาษาเขาให้ลองเลยไม่หนีออกมาเลย สวัสดีครับ
ฝ่าวเฮี้ยงพี่น้องครับยานพระท่าน
เราจะได้เช็คทรงเช็คตังของเราไหมวันนี้
แต่ไม่รู้ว่าช่างของเรา
อันนี้เปลี่ยนชุดมาแบบบึดๆเลย
ดูชินจังกับกล้อง
วันที่5นะครับใครที่จะมาก็คือจองไว้เลยเพราะว่ามันคนเท่าไหร่นะโต๊ะโซนเท่าไหร่
เดินเราเดินเรา
ตอนนี้ 2,800
ร้องตรงไหนนี่
ค่ะ
ดนตรีอยู่ไหน
แล้วก็
น่าจะเคลียร์คิดว่าน่าจะเคลียร์ให้หรือเปล่า
บรรยากาศดีมาก พี่แม็กครับ
แม่แซมทำท่านี้แม่แซมทำท่านี้หน่อย
VIP มาก นี่ตัวหน่อยตัวใหญ่ครับพี่น้องใหญ่ไพ่เป็นทางหลัง บืด บรรยากาศดีมากครับพี่น้อง คุ้มค่ามากครับผม คอนเสิร์ตบนเรือสำราญ เป็นครั้งแรก
อัน
ครับผม
นะครับ
ผู้จัดงาน พนักงาน
วันที่5ใช่ไหมฮะวันที่5นะครับ ใช่ชุดกัปตันมาก หนังไปไททานิกมาก
กับการมา
แล้วที่บอกขืนรูปศิลปินโตเกียวฮะแน่ มาพ่อติ
ขอบคุณนะครับ
ตอนนี้มีคน add ไลน์ไปนี่มีคนจองไปนี่ พี่จะพากันเริ่ม add ไลน์จองไป
ตอนนี้เริ่มแล้วเพราะว่าคนเมนแล้วว่าจอง VIP เลยชอบดูว่าจะไปก่อน
ใช่
วันที่5นะ ใครมานะให้จุกให้หอมให้ดมให้ล้วงหมดเลย
จบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ศิลปินโตเกียวมิวสิคบนเรือสำราญอันนี้เขามีชื่อเรือไหมนี่
มีค่ะมี
หรอ เป็น อันนี้สุดชั้นแล้วใช่ไหมไม่มีระเบียงที่หลังฟ้าใช่ไหม
หนูอย่าไปก่อนนะ
บรรยากาศบนเรือครับพี่น้อง บรรยากาศดีดีครับพี่น้อง อ้วนมากันได้เลยนะ
ไม่ยังอีก
เออ
วุ่นวายวุ่นวาย
เอาบัตรนี่
ไปเร็ว เร็วหนีหนี เดี๋ยวมันจะไปเร็วเร็วเร็ว กล้องแอคไม่อย่าทำแบบนั้นมันเราไม่ก้มหน้าลงจกถุงก้มหน้าลงจกถุง
บรรยากาศอะไรพี่น้อง
เออรอ
กำลังสิกินข้าวครับผม
เอาเหรอไม่รู้กินทำอะไรกินทำอะไร เซ็ตโชว์ กินเลยลูกกินเลย
กินโชว์
กินโชว์ว่ามีเมนูแบบนี้อะไรแบบนี้
แม่จะกินจริงเพราะว่าแม่หิว